สวัสดีค่ะสาวๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่นังนู๋ใบชา จากนังนู๋ใบชาเพจค่ะก็คลิปนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องสิวผดค่ะซึ่งเป็นอะไรที่มีน้องๆ inbox มาถามพี่เยอะมากกับการวิธีการรักษาสิวผดก็วันนี้พี่จะมาพูดถึงแล้วก็สอนวิธีการรักษาสิวผดให้น้องๆนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะรักษาสิวผดเนี่ยเราต้องรู้จักก่อนนะว่าสิวผดคืออะไรสิวผดจะมีลักษณะเป็นสิว เม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะเรียงตัวกันเยอะมากแบบเป็นเม็ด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 ตุ่มแดงๆเลยทีนี้คำว่าสิวผดเนี่ยพี่อยากให้น้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่าน้องเป็นอะไรระหว่างเป็นสิวอุดตันเม็ดเล็กๆหรือเป็นสิวผดหรือว่าเป็นผดนั่นเองนะคะทีนี้วิธีการแยกง่ายๆตรวจด้วยตัวเองโดยที่ ใช้หลักชาวบ้านชาวบ้านเลยก็คือใช้นิ้วมือคลำดูนะคะถ้าหากว่าคลำแล้ว เป็นก้อนลักษณะมีไตมีลักษณะแข็งอยู่ข้างในนั่นคือน้องเป็นสิวอุดตันนะคะถ้าเป็นสิวอุดตันขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วที่พี่สอนวิธีการรักษาสิวอุดตันนะคะทีนี้ ถ้าเป็นผดล่ะคะถ้าเป็นผดน้องใช้นิ้วคลำแล้วเนี่ยจะมีลักษณะ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น ตุ่มนิ่มๆไม่มีแกนไม่มีไตอยู่ข้างในนั่นคือน้องเป็นผดทีนี้ ถ้าทราบตัวเองแล้วว่าเป็นผดเนี่ยคลิปนี้พี่สอนเรื่องวิธีการรักษาสิวผดเพราะฉะนั้นพี่ขอพูดแต่เรื่องสิวผดนะคะ สิวผดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรบ้างน้องต้องดูสาเหตุหลักใหญ่ๆก่อนเลยว่าน้องอ่ะเป็นสิวผดจากอะไร 1. น้องแพ้น้ำแพ้แดด แพ้ครีมกันแดดแพ้แปรงแต่งหน้าแพ้ฝุ่นละอองแพ้ความร้อนเกิดจากเชื้อราหรือว่าน้องล้างหน้าด้วยสบู่ที่แบบที่น้องแพ้แล้วก็เกิดอาการระคายเคืองแพ้เหงื่อตัวเองแล้วก็เกิดจากแพ้แชมพูที่ตัวเองใช้แล้วก็ อาจจะเกิดจากการที่น้องเช็ดหน้าถูหน้านวดหน้าด้วยความแรงมากเกินไปทีนี้พอทราบคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนให้สังเกตจากตัวเองอะค่ะว่าน้องเป็นจากอะไรแพ้เป็นสิวผดจากการแพ้แสงแดดน้องก็พยายามหลีกเลี่ยงแดดแล้วก็ให้ทาครีมกันแดดที่มีลักษณะอ่อนโยนอันที่สองถ้าเกิดว่า น้องแพ้รองพื้นน้องก็เปลี่ยนจากรองพื้นมาใช้ BB ที่มีส่วนผสมที่แบบว่าออกจากแพทย์รับรองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเกิดว่าแพ้น้ำถ้าไปต่างจังหวัดแพ้น้ำน้องก็ล้างยอมลงทุนนะคะซื้อน้ำคนละลิตรมาล้างหน้ามันก็จะช่วยได้เยอะ ถ้าแพ้เหงื่อตัวเองแพ้เหงื่อน้องก็อาจจะต้อง คล้ายๆกับว่าซับเหงื่อตัวเองบ่อยๆอย่าให้เหงื่อมันตกลงมาโดนผิวหน้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มาดูวิธีการรักษาสิวผดที่ได้ผลดีที่สุดนะคะตอนนี้ขั้นแรกเลยเนี่ยถ้าน้องเป็นสิวผดเนี่ยเกิดจากการที่น้องแพ้พอน้องแพ้เนี่ย ผิวแพ้ง่ายแพ้นู่นแพ้นี่มันก็เลยเป็นผดผื่นขึ้นมามันก็จะมีอาการคันร่วมด้วยทีนี้ถ้าเป็นสิวผดอะครั้งแรกเลยเนี่ยพี่แนะนำให้น้องทาสเตียรอยด์นะคะหรือว่า TA แต่ว่าแนะนำที่ 0.2% นะคะและให้ทาติดต่อกันแค่3วัน 3 วันนะคะ ให้สูงสุดเลยเก่งอย่างเก่งเลย 5 วัน ห้ามเกินจากนี้นะคะ เพราะถ้าเกินจากนี้ผิวหน้าน้องจะติดสเตียรอยด์นะคะ พอทา TA 0.02% เข้าไป 5 วันแล้วนะคะ ลักษณะผิวหน้าเราเนี่ยก็จะดีขึ้น หลังจากนั้นให้น้องหันมาใช้ตัวนี้ค่ะ เนื่องจากว่าพี่ไม่ได้เป็นสิวผด เพราะฉะนั้นพี่ไม่มีให้ดู แต่ว่าพี่ก็ปริ้นออกมาให้ดูนะคะ นั่นก็คือคีโตโคนาโซนค่ะ ราคาไม่สูง หลอดใหญ่เนี่ย เห็นราคาติดไว้ว่า 130 บาท ให้ใช้ตัวนี้ค่ะ คีโตโคนาโซน ให้ทาตรงบริเวณที่น้องเป็นผื่นผดคันนะคะ เพราะว่าคีโตโคนาโซนเนี่ยเกิดจากสิวที่เป็นเชื้อรา เพราะฉะนั้นสิวผดเนี่ยเกิดจากการแพ้เหงื่อแพ้น้ำที่เป็นเชื้อราเนี่ย แล้วก็แพ้เชื้อรา เพราะฉะนั้นใช้คีโตโคนาโซนเนี่ยมันจะได้ผลดี พอน้องทาคีโตโคนาโซนเนี่ย อันนี้พูดถึงยาที่จะใช้ร่วมกันนะคะ 1 มีคีโตโคนาโซน อันที่2ก็คือง่ายๆเลยเหมือนเดิม เบนแซก เพียงแต่ว่าปกติเนี่ยพี่แนะนำให้ใช้ 5% ใช่ไหมคะ แต่ถ้าน้องเป็นสิวผดเนี่ยพี่แนะนำให้น้องใช้ที่ 2.5% นะคะ เอาค่ะ แต่ว่าพี่ไม่มีมาให้ดู และตัวที่3ก็คือ ดิฟเฟอรีนสามารถทาร่วมได้ค่ะ ดิฟเฟอรีนช่วยอะไรได้บ้าง 1 ช่วยลดความมันบนใบหน้า ช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยละลาย ช่วยรักษาสิวไปได้ด้วยในตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการรักษาสิวก่อน ขั้นแรกเริ่มแรกเลยเนี่ย ให้น้องล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าที่มีลักษณะอ่อนโยน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้น้องเลือกด้วยตัวเองอะค่ะว่าอะไรที่มันอ่อนโยนกับผิวหน้าของเรา หลังจากนั้นน้องก็พี่แนะนำให้ทาตัวนี้ค่ะ เบนแซก 2.5% นะคะ ทิ้งไว้แค่ 5 นาที คือแค่ 2.5% นะคะ ห้ามทา 5% 5% เนี่ยใช้กับสิวอุดตัน 2.5% ทาบางๆ ทาทิ้งไว้ หลังจากนั้นน้องก็ล้างหน้าตามปกติ แล้วก็ให้มาใช้คีโตโคนาโซนทาค่ะ คีโตโคนาโซนเนี่ยให้ทาทั้งเช้าและเย็นนะคะ ร่วมกัน พอทาตัวเนี้ย ไปสักพักเนี่ย 3 วัน 5 วันเนี่ยสิวผดที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเห็นผลอย่างเด่นชัดเลย พอมันดีแล้วเนี่ยน้องสามารถที่จะใช้คีโตโคนาโซนได้ตลอดไปนะคะ แบบไม่ได้เป็นข้อห้ามว่า ใช้ได้นานแค่ไหนจะติดไหมจะอะไรไหมอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนสเตียรอยด์หรือว่า TA นะคะ ที่มีข้อห้ามว่าใช้แค่ 5 วัน แต่ว่าตัวนี้น้องสามารถใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหา ก็พอใช้ตัวนี้เสร็จเนี่ยผิวหน้าน้องอ่ะจะดีขึ้นจากอาการสิวผดนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นสาวหน้าใส โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปของพี่มีประโยชน์ก็ช่วย Subscribe พี่ใน YouTube ใน Social Cam แล้วก็ในเพจให้พี่ด้วยนะคะ พบกันได้ในนังนู๋ใบชาเพจค่ะ และครั้งหน้าพี่จะมาคุยเรื่องผิวหน้าติดสเตียรอยด์มา สิวสเตียรอยด์รักษายังไงนะคะ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ